เดี๋ยวเปิดสายค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสาม โทรมาเลยสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเปิดกันไม่กี่สายรีบโทรเลยนะคะ ตัวที่คุณธวัชชัยบอกว่าตอนนี้หุ้นบางตัวดูแนวโน้มน่าจะมีการปรับบวกขึ้นนะคะปรับมุมมองในเชิงบวก
อืม
มีแนะนำบ้างไหมคะ
เอ่อยังต้องต้องรอดูประเมินก่อนนะครับคือคือตลาดเองเนี่ยคาดการณ์กันว่าอย่างอย่างกลุ่มของพลังงานเองเนี่ยคือจากนี้เป็นต้นไปละถูกถูกปรับลดลงมาละถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีความน่าจะเป็นที่จะถูกปรับขึ้นเนื่องจากว่า เอ่อถ้าถ้าราคาน้ำมันเนี่ยทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะ นั่นหมายความว่าเขาก็อาจจะไม่มี stock loss เพราะงั้นเนี่ยโดยเปรียบเทียบ คิว ออน คิว ก็น่าจะดูดีขึ้น นะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัว กลุ่มพลังงานเองเนี่ยผมผมมองเป็นเรื่องของ medium term นะครับที่ที่ดูน่าจะดูดูดีแต่ส่วนของ กลุ่มของธนาคารเองเนี่ย fair value เรายังคงเดิมไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอดูในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อการพักตัวปรับตัวคิดว่าจะเป็นด้านเทคนิคนะอย่างอย่างวันนี้สามแบงก์ใหญ่ เอส ซี บี K-Bank แบงก์กรุงเทพเนี่ยปรับลดลงหมดเลยนะ
รับได้ไหมคะ
เฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ จะรับได้ไหมผมยังมองกลุ่มธนาคารเป็นจังหวะในการเล่นรอบนะครับ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเขายังไม่เคยลงพอดีวันนี้ลงลงก็พอสมควรแต่ก็ยังมองว่า ซื้อเล่นรอบบางส่วนได้ทั้งสามหลักทรัพย์เลย นะครับอย่างกรณีของของแบงก์กรุงเทพเองนะครับ นะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึง
ค่ะ
Fair Value อยู่ที่สองหนึ่งหนึ่งนะเราบอกกับละกันนะครับก็คือการ sideway ของเขาส่วนใหญ่จะลงมาคือคือถ้าสมมุติว่าจะลงมาได้อีกสักหน่อยหนึ่งคิดว่าคงจะยืนหนึ่งเก้าห้าได้นะ
ค่ะ
นะครับน่าน่าน่าจะเป็นลักษณะงั้นไปแล้วก็จะมีลักษณะของการ rebound เป็น sideway up อยู่ นะครับที่สำคัญก็คือถ้าถ้าคุณยึดวินัยทางด้านเทคนิคแบงก์กรุงเทพห้ามถ้าถ้าไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าห้าในระยะสั้นๆนี่ถือว่าดีมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ
อ่า เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวไปที่สายนักลงทุนค่ะ ไปที่สายคุณปรีชานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนเรียนถามตัว บี ที เอส หน่อยครับ
ซื้อไว้ได้ยังคะ
เอ่อไม่ทราบ เอ่อมีมีซื้อไว้ตั้งนานแล้วฮะแต่ว่าเปลี่ยนทางแล้วทำไมเห็นไม่ขยับเลยฮะ
ค่ะ ราคาต้นทุนเท่าไหร่คะ
เอ่อห้าบาทห้าสิบนะ
ค่ะห้าบาทห้าสิบ
หลังจากเปลี่ยนทางแล้วนะฮะ
ค่ะ ตัวเดียวนะคะ
ครับครับรบกวนเรียนถามว่าทำไมไม่ขยับหรือว่ามันมีพื้นฐานเปลี่ยนอะไรไปบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ บี ที เอส นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ
ฟังทางทีวีนะครับ
ค่ะ
บี ที เอส เหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก
ทุนห้าบาทห้าสิบนะคะ
็ อือฮึ ราคาเขาก็ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวนะ
จะได้ราคาที่
คือคือราคาเขา
สูงพอสมควร
ถ้าเทียบแล้วนี่เขาก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดูดีนะฮะ
ค่ะ
คือต้นทุนอยู่ห้าบาทห้าสิบถือมาแล้วปีหนึ่งแล้วฮะ
อืม
อื คือถ้าถ้าเป็น อืมเดี๋ยวได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรื่องของราคาย้อนหลังเดี๋ยวเราเช็คกันอีกที
คือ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 ผมผมมองอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ตัว บี ที เอส ก็ ก็ราคาเขาก็ไต่ขึ้นมาแต่ก่อนหน้านี้เขาขึ้นไปถึง โดยเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยพาใหม่อยู่ที่ห้าบาทห้าสิบหกสตางค์เพราะฉะนั้นเองตอนนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาพักตัวปรับตัวสักหน่อยหนึ่งแต่ผมก็มองว่า บี ที เอส ยังยังไม่น่าจะหลุดต่ำกว่าห้าบาทลงมาใน short term นี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีทิศทางที่ดู sideway อาจจะขึ้นไป test ห้าบาทห้าสิบอยู่ในช่วงสั้นๆแล้วกันนะผมตอบงี้ก่อนดีกว่า พอดูดูย้อนหลังกลับไปหนึ่งปีอย่างที่ที่ได้กล่าวมาราคาต้นทุนไม่น่าจะ
ค่ะ น่าจะเป็นราคาพาพอดีนะคะ ที่ที่รับเอาไว้ทีนี้แนวโน้มตัวนี้ถ้าหากว่ายังไม่มีข่าวบวกมา
อืม
น่าจะยังไซด์เวย์อยู่นิ่ง ๆ ไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็ยังนิ่ง ๆ อยู่ต่อไปต้องรอข่าวบวกเข้ามาก่อนนะคะ ต่อที่สายคุณเชษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสองท่านครับ
เชิญค่ะ
สอบถามท็อปว่าราคาตอนนี้น่าเข้าไหมครับ
ค่ะ
แนวรับแนวต้านครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ท็อปไทยออยล์
ท็อปราคาตรงนี้อาจจะอืม <coughs> คืออย่างนี้นะผมผมตอบท็อปในเชิงของ เอ่อปัจจัยทางด้านเทคนิคก่อนส่วนทางด้านพื้นฐานเองเนี่ยท็อปยังดูดีอยู่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็คือตัวท็อปเองเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีเอ่อ
ค่ะ
support ที่เป็น neckline ที่สำคัญก็คือหกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ถึงหกสิบเจ็ดบาทถ้าไม่ได้ต่ำกว่าตรงนี้โอเคยังยังยังดูดีอยู่แต่พอพอต่ำกว่าเนี่ยสมมติคุณเข้าราคาตรงนี้หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ที่เท่าราคาปิดอ่ะแล้วเรา cap ตัว กำหนดจุด stop loss ไว้อยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า ก็ได้นะ เพราะถ้าไม่ได้ต่ำกว่า
ค่ะ
หกสิบหกจุดห้า ยังยังโอเคยังดูดีอยู่แต่การพักตัวปรับตัวน่าจะ sideway ออกด้านข้างนะ
ค่ะ มีนักลงทุน สายถัดไปไหมคะ ค่ะ คุณอรุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ขอถามแนวโน้มของ ที พี ไอ โพลีนหน่อยครับ
ค่ะ ซื้อไว้ยังคะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ ฟังทางทีวีนะครับ
ค่ะ อ่า ไม่บอกต้นทุนนะคะแต่ว่าดูแนวโน้มหน่อยละกัน
ครับสวัสดีครับ
ที พี ไอ โพลีนนะคะ
ครับ ที่ไบโพลีนนะครับ support อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์กับ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ก็ยัง ยังยังมองว่าเขาก็จะ sideway เป็นรอบให้เล่นไป ลักษณะอย่างนี้ต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งเพียงแต่ว่าพอเขาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแรงขายออกมายังไม่มี การเปลี่ยนแปลงอะไรที่โดดเด่นสำหรับเขานะครับผมมองว่าการพักตัวปรับตัวน่าจะยืน สิบเอ็ด ห้า สิบเอ็ด หก ได้นะ แล้วก็ในในสัปดาห์หน้าอีกสัก สองสาม วันอาจจะได้เห็นการ rebound กลับของเขาก็ได้นะครับก็จะมีแนวต้านที่ สิบสอง บาทแล้วก็ สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ
ค่ะ สิบสองบาท
น่าน่าจะมีโอกาส rebound ได้นะ
แล้วก็ สิบสอง บาทสี่สิบ สตางค์นะคะ มีนักทุนถามบ้านปูเข้ามานะคะ ว่าดูแนวโน้มบ้านปูปรับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว แต่ว่าหลายท่านอยากจะเข้าทยอยซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
รอรอจังหวะสักนิดหนึ่งบ้านปู
ค่ะ
คือคือถามว่าเอ่อตัวบ้านปูเนี่ย ในช่วงที่สี่ร้อยลงไปเนี่ยจะได้เห็นอีกไหม มีจะมีคำถามอย่างนี้เข้ามาอยู่เยอะด้วยนะก็มีมีโอกาสได้เห็นแต่น้อยลงนะจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อนที่ที่ที่บ้านปูพอลงมาปุ๊บแล้วก็มีแรงขายหนาแน่นอย่างนั้นอันนั้นเราเราน่าซื้อตอนนั้นแต่ณตอนนี้เองเนี่ยถ้าบ้านปูจะมองอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าเขาไป
ค่ะ
test ตรง สี่หกศูนย์ สี่ห้าศูนย์ เป็น target price ในการ rebound กลับทางด้านเทคนิคเรียบร้อยไปแล้วนะ หนึ่งรอบจบก็คือจบสำหรับตัวเทคนิค นะครับเพราะงั้นเนี่ยมีโอกาสที่เขาอาจจะแกว่งตัวต่ำกว่า สี่ห้าศูนย์ ลงมาบ้างแต่ support ต่อไปที่น่าสนใจก็คือ สี่สามสอง สี่สามสี่ น่าซื้อนะผมวิเคราะห์อย่างนี้ก่อนแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาทกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้แนะนำนักลงทุนส่งท้ายสัปดาห์นิดนึงค่ะ ช่วงนี้ผันผวนค่ะ
ส่งท้ายสัปดาห์นี้ คือ คือส่งท้ายสัปดาห์นี้ผมผมให้ดูอย่างนี้ว่า เอ่อมันจะเข้าสู่ในช่วงของภาวะที่ข่าวสารต่างๆเริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วก็ความรุนแรงของข่าวสารเดิมๆอย่างเรื่องของยุโรปอเมริกาเนี่ยจะถูกบรรเทาลงนะจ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 ะไม่ไม่ได้เป็นปัจจัยลบหนักๆเหมือนกับที่ผ่านมาละเพราะงั้นเองเนี่ยตลาดเองก็จะมีลักษณะทรงตัวกับปรับตัวพักตัวลงมาซึ่งเป็น ตอนตอนในปีนี้เองต้องให้เป็นไซเคิลปกติของเขาไปก่อนนะครับเพราะงั้น SET Index ก็อาจจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆอยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเองเราก็จะอาจจะหันกลับมาเล่นในเรื่องของ
ค่ะ
dividend ที่เป็นเรื่องของปันผล กลางปีก็จะมีอีกช็อตหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยช่วงช่วงจากนี้เป็นต้นไปท่านนักลงทุนก็มองหุ้น ของการปรับตัวลงมาเป็นลักษณะของการซื้อถือระยะ medium term โดยเฉพาะทางด้านกลุ่มของพลังงาน นะครับก็อยากอยากอยากจะให้ดูในภาพใหญ่ๆตรงนี้ไว้ก่อนส่วนภาพ short term SET Index จะปรับตัวลงมาผมก็ยังมองว่า จะมีแนวรับหลักก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เป็นเป็นเป็นเป้าหมาย worst case ที่เขาจะลงมาแค่นั้นเองฮะไม่ไม่ไม่ลงลึกนะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณธวัชชัยมากเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัย
ครับผมครับสวัสดีครับ
อัศวพรไชยจากบล.โกลเบล็กนะคะ มองว่าดัชนีตลาดหุ้นช่วงนี้ยังคงน่าจะเป็นลักษณะของ sideway บริหารจัดการพอร์ตกันให้ดีมาปรับกลยุทธ์กันทุกวันในรายการรู้ทันหุ้นบ่ายนะคะ